โรงพยาบาลอุบลรักษ์ ธนบุรี มีนโยบายพัฒนาด้านความร่วมมือทางสาธารณสุขกับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอด ตามวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล เราจะเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิระดับสูง ที่ทันสมัยตามมาตรฐาน คู่ขนานกับการส่งเสริมความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและสังคม เพื่อความไว้วางใจของชาวอีสานใต้และ CLV จากข้อมูลทางสถิติ พบว่า คนไข้กลุ่มโรค Acute Coronary Syndrome ที่ส่งต่อมารักษาในกลุ่ม ST Elevation หรือ STEMI หากได้รับการรักษาโดยการเปิดหลอดเลือดที่อุดตันโดยให้ยาละลายลิ่มเลือด การทำ PCI หลังมีอาการเจ็บหน้าอก จะช่วยลดอัตราการตายได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งกระบวนการส่งต่อผู้ป่วยที่รวดเร็วและปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมาก ในช่วงปีที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลมีคนไข้ STEMI จากประเทศลาว ทั้งชาวลาว ชาวต่างชาติ และชาวไทย แต่เนื่องจากในเขตลาวใต้ยังขาดแคลนยาละลายลิ่มเลือด จึงเป็นที่น่าเสียดายที่ผู้ป่วยหลายรายขาดโอกาสในการได้รับยาละลายลิ่มเลือด จนทำให้เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยรุนแรง ถึงขั้นหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตตามมา ทางทีมงานโรงพยาบาลอุบลรักษ์ ธนบุรี ได้ปรึกษาหารือถึงแนวทางการดูแลรักษาและการส่งต่อผู้ป่วย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการจัดตั้งเครือข่ายการดูแลผู้ป่วย และการจัดตั้งกองทุนยา ร่วมกับทีมสาธารณสุขในสี่แขวงลาวใต้ ทั้งนี้เพื่อให้การจัดตั้งเครือข่ายและกองทุนยาดำเนินการสำเร็จลุล่วง จึงได้จัดการประชุมเชิงวิชาการ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยเริ่มพัฒนานำร่องที่โรงพยาบาลแขวงจำปาสักเป็นแห่งแรก และร่วมกันสร้างเครือข่ายระบบการส่งต่อผู้ป่วย STEMI ในสี่แขวงลาวใต้ พร้อมทั้งเชิญแพทย์และพยาบาลที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุม อีกทั้งยังดำเนินการส่งมอบยา Thrombolytic Drug ที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ ธนบุรีได้บริจาคเป็นทุนเริ่มต้นอีกด้วย